ข่าวดีวันที่ 30 เมษายนนี้ รัฐแจกเงินให้อีกคนละ 7,000 บาท เงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้อีกคนละ 7,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะเป็นเงินอะไร และก็ใครจะมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า เกี่ยวกับการขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะในครั้งที่ 3 นะคะ ตามนโยบายของนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเราชนะเคลื่อนที่ ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 นะคะ ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ก็คือลงทะเบียนระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ก็จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวนคนละ 7,000 บาท และก็สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือว่าแบบสมาร์ทการ์ด ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ที่ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ ได้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ สรุปนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทุพพลภาพหรือว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะ ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 นะคะ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน เป็นต้นไปนะคะ ถ้าตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วนะคะ ในวันที่ 30 เมษายน 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะโอนเงินให้คนละ 7,000 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินของโครงการเราชนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ